พูดคุยกับผู้ช่วยศาสตราจารย์สิตางศุ์ พิลัยหล้า ประจำภาควิชาวิศวกรรมทรัพยากรน้ำมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะอาจารย์สำหรับในใจอาจารย์ค่ะช่วงฝนณขณะนี้อาจารย์คิดว่าลุ่มไหนที่น่ากังวลมากที่สุดคะ
ค่ะ ตอนนี้คือถ้าเฉพาะหน้าเนี่ยก็ดูเหมือนว่าทางเชียงใหม่เขาดูจะหนักสุดนะคะ แต่ว่าผลหลังจากที่มันไปแล้วเนี่ยที่เชียงรายเนี่ยก็ยังหนักหนาอยู่ในการฟื้นฟู คือมันความความหนักมันหนักคนละแบบอะค่ะ
อืม
แต่
ค่ะ
ค่ะ
ว่า ถ้าถ้าเราดูภาพรวมคือถามว่าเสียหายไหมเสียหาย แต่ว่ามันมันจะมาเร็วไปเร็วค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
มาเร็วไปเร็วนี่คือที่ที่
แล้ว ค่ะ
ที่เชียงใหม่หรือเปล่าคะอาจารย์
ที่เชียงใหม่ก็มาจะมาเร็วไปเร็วค่ะที่เชียงรายนี่ก็มาเร็วแล้วก็เริ่มเริ่มผ่านไปแล้วเนาะแต่ว่าตอนนี้ที่ยังทรงๆอยู่ก็คือที่ลำปางที่น้ำวังค่ะ
อืม อืมค่ะ อืม
แล้วก็
ค่ะ
ที่ที่ยังต้องต้องรอดูอยู่ แต่ว่าไม่ได้เป็นกังวลมากก็คือที่น้ำยมนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เหมือนเกิดทุกรุ่นเลยเนาะตอนนี้
ค่ะ
ค่ะ
ปิงวังยมน่านหลายคนกังวลเหมือนกันอาจารย์พอมารวมกันแล้วทางกลางจะน่า
ค่ะ
ค่ะ
กังวลไหมคะ
ทางภาคกลางไม่มีอะไรน่ากังวลค่ะตอนนี้เพราะ
อืม
ค่ะ
ว่า
ค่ะ
ของน้ำปิงเนี่ยเดี๋ยวก็จะต้องไปลงที่ภูมิพลแน่ๆนะคะภูมิพลเนี่ยรับได้อีกเหลือเฟือเพราะตอนนี้มีน้ำครึ่งเดียว
ภูมิพล ค่ะ อืม ค่ะ
ในส่วนของน้ำวังตอนนี้ก็ระบายเรื่องเพื่อดูแลเรื่องของความปลอดภัยเขื่อนไม่ว่าจะเป็นกิ่วคอ
อืม
ค่ะ
หมาหรือว่ากิ่วลมแต่ทีนี้
ค่ะ
ค่ะ
พอมันมาบรรจบกับน้ำปิงที่ตากแล้วเนี่ยอันนี้น้ำปิงตรงนั้นนะช่วงนั้นอ่ะ รองรับได้เยอะศักยภาพ
ค่ะ
อืม
เขาเยอะนะคะก็ก็จะไม่ไหลมากระทบที่กำแพงเพชรหรือนครสวรรค์ต่อส่วนน้ำยมเนี่ย
อืม
ก็ตอนนี้ก็ยังรับได้นะคะที่ถ้าหากว่า น้ำก่อนที่จะเข้าเมืองสุโขทัยเนี่ยยังไงถ้าถ้าจะส่งผลกระทบก็คือยังไงก็ต้องเอาไปลงที่ยมสายเก่าก็จะไปลงที่
ค่ะ
บางระกำนะคะหรือถ้าดึงไปลงที่น่านเนี่ยก็บึงบรพิตรก็ยังรับได้อยู่ส่วนน้ำ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
น่านเนี่ยสิริกิติ์ถึงแม้ว่าจะเยอะแต่ว่าก็ยังเป็นการปรับการระบายตามแต่ว่าตามแผนก็ใช่ก็คือพอมันเยอะมันก็ต้องระบายออกท้ายน้ำบ้างแต่ว่า
ค่ะ
ทั้งปิงวังยมน่านตอนนี้ไม่มีอะไรน่ากังวลนะคะเพียง
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าภาคกลางก็ต้องรอดูกันต่อว่าฝนจะมาลงที่ภาคกลางไหมในช่วงปลายสัปดาห์นี้ต้นเดือนหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ค่ะค่ะทีนี้ค่ะอาจารย์โดยระบบแล้วดูเหมือนจะยังรับมือได้อยู่ยังใช้กลไกการบริหารจัดการได้อยู่แล้วพวกทุ่งต่างๆที่จะเตรียมเอาไว้เก็บน้ำณขณะนี้ยังมีพื้นที่มีศักยภาพที่จะรองรับหากเกิดเป็นลักษณะของเรนบอมในพื้นที่ภาคกลางหลังจากนี้ได้ไหมคะ
ค่ะ
ยังรับได้ค่ะตอนนี้เนี่ยทุ่งสิบทุ่งของลุ่มภาคกลางนะคะเก็บเกี่ยวแล้วประมาณ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็จะเก็บเกี่ยวหมดหนึ่งตุลาแต่ว่าไม่ได้เป็นปัญหาอะไรเพราะว่าในการเก็บน้ำเนี่ยเราก็จะทอยเก็บน้ำไปเรื่อยๆเป็นส่วนๆอยู่แล้วนะคะซึ่ง
ค่ะ
ก็ถ้ารวมๆทั้งฝั่งตะวันออกตะวันตกเนี่ยก็น่าจะเก็บน้ำได้ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ล้านคิวก็ ยังยังมีทุ่งให้เก็บได้อีก พอสมควรค่ะคือไม่ไม่ไม่ได้เป็นกังวลเท่าไหร่แต่ว่าเอ่อสำหรับพื้นที่นอกคันเนี่ยยังไงก็ได้รับผลกระทบเพราะว่า
อืม
ถ้าสมมติมีน้ำมาหรืออะไรก็ตามเราต้องดูแลการระบายน้ำที่เขื่อนเจ้าพระยาซึ่งเขื่อนเจ้าพระยาตอนนี้เนี่ยณวันนี้ก็คือระบายอยู่ที่ประมาณ
ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อย นะคะแล้วก็พรุ่งนี้วันศุกร์เนี่ยอาจจะปรับเพิ่มการระบายขึ้นไปแต่ว่าอันนี้เนี่ยก็ต้องเรียนว่าเป็นตามแผนนะคะไม่ไม่ไม่ได้เป็นอะไรที่อยู่นอกแผนเพราะฉะนั้น
ค่ะ
พื้นที่บางบานเสนาผักไห่อะไรที่เขาท่วมอยู่แล้วเนี่ยก็จะยังท่วมต่อไปเพราะเขาอยู่นอกคัน
ค่ะ
ค่ะแต่ว่าไม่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 ได้ไม่ได้เกินเกินแผนไปตอนนี้ค่ะ
ค่ะอาจารย์ถ้าเกิดว่าเราย้อนกลับไปที่ลุ่มน้ำวังกันบ้างอย่างที่ลำปางที่อาจารย์บอกว่าดูค่อนข้างจะหนักหนา
ค่ะ
เหตุมันเกิดจากอะไรคะ ทำไม ทำไมทางลำปางตอนนี้ถึงค่อนข้างจะมีปัญหาเยอะโดยเฉพาะกิ่วลม กิ่วคอหมาเนี่ย
คอหมา
น้ำมันถึงมันถึงได้เพียบขนาดนั้นนะคะ
อยู่คอหมาค่ะ คือจากที่ตรวจสอบกับในพื้นที่เนี่ยเขาก็บอกว่าฝนมันเพิ่มเร็วมากอย่างสองวันเมื่อคุยกันเมื่อวานเนาะก็คือสองวันก่อนนั้นนะคะ
ค่ะ
น้ำเข้าเขื่อนประมาณวันละสามสิบห้าล้านคิวคือก่อนหน้านี้เนี่ยกิ่วลมเขาก็พยายามระบายอยู่นะคะทีนี้พอ
ค่ะ
ค่ะ
วันแรกน้ำมันขึ้นมาสามสิบสองล้านเนี่ยด้วยกลไกของการจะระบายเนี่ยคือมันต้องมันก็ต้องแจ้งคือมันระบายเลยทันทีไม่ได้
ค่ะ
มันมีกลไกที่จะต้องแจ้งผู้ราชการจังหวัดแล้วก็แจ้งมาทางสทนช.เพื่อที่จะแจ้งท้ายน้ำต่ออะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นน้ำเข้ามาวันแรกพึบเดียวสามสิบสองล้านอ่ะเขายังปล่อย
ค่ะ
อา
ไม่ได้เขาต้องรอกลไกการแจ้งก่อนทีนี้ปรากฏว่าวันที่สองมันก็เพิ่มมาอีกสามสิบสองล้านพอมันเพิ่มเข้ามาเนี่ยกลายเป็นว่าคือระดับน้ำมันขึ้นมันขึ้นเร็วมากมันก็คือถ้าพูดภาษาในการบริหารจัดการคือเราจะดูไอ้เส้น upper blue curve คือเส้นขอบบนของการบริหารจัดการทีนี้มันไปแตะเส้นบนแล้วอะทีนี้มันไม่ระบายก็ไม่ได้อะไรเงี้ยแล้วก็เขาก็เลยต้องอ่ะด้วยด้วยกลไกการขออนุญาตมันก็คงเข้าถึงข้อมูลกันละก็เลยต้องเริ่มระบายมันเหมือนกับว่าเราระบายช้าไปนิดนึง
ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะ
นั่นนะคะแต่ว่าแต่
ค่ะ
อืม
ว่าจากที่สอบถามคือมันมีขั้นตอนที่มันต้องแจ้งที่มันต้องขออนุญาตอะไรเงี้ยมันมันไม่ได้เร็วมากแต่
ค่ะ ค่ะ
น้ำมันมากระทันหันมาก
อืมๆ
ค่ะ
เหมือน เหมือนพฤติกรรมของฝนเนี่ยทำให้มันอยู่เหนือของการคาดการณ์ตามไทม์ไลน์อยู่พอสมควรในหลายจุดนะคะอาจารย์สำหรับปีนี้ ทีนี้สำหรับฤดูฝนที่เหลือค่ะอาจารย์เราพอจะประเมินในฉากทัศน์ที่เหลือของฤดูฝนที่เหลืออย่างไรบ้างเพื่อที่จะนำไปสู่การเตรียมตัวรับมือของประชาชนนะคะอาจารย์
ใช่ค่ะ จริงๆช่วงนี้เอาเฉพาะช่วงสองสามวันนี้นะคะยังเป็นช่วงที่เราลุ้นกันอยู่ว่าฝนจะซาวันไหนซึ่งมันก็เริ่มซาแล้วล่ะภาคเหนือ
ค่ะ
ค่ะ
เอาจริงโดยส่วนตัวคิดว่าสถานการณ์ไม่น่าจะหนักไปกว่าที่ผ่านมาแล้วอะค่ะมันน่าจะเริ่มเบาบางลงแล้วสำหรับภาคเหนือนะคะ
อืม
ค่ะ
แล้วก็ เอ่อเมื่อวานจากที่ได้เรียนหารือกับท่านอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญกรมอุตุนิยมวิทยาก็คือก็ก็ confirm เรื่องฝนประมาณนี้อ่า
ค่ะ
อืม
ประมาณอ่าปลายสัปดาห์นี้ต้นต้นเดือนหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะราวๆนี้ก็จะหมดแล้วนะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะมาจะมาอีกทีของภาคกลางเนี่ยก็จะประมาณสักอ่าปลายเดือนสิบเอ็ดต้นเดือนสิบสองไม่เกินไม่เกินสัปดาห์แรกของเดือนธันวาที่จะมาอีกอีกลูกนึงแต่ว่าข้อมูลอันนี้เนี่ยก็ต้องอัปเดตกัน
อืม อืม ใกล้ๆอีกที
อีกนะคะเพราะว่ามันตอนนี้มันยังไกลเกินไปใช่ที่จะบอกได้
อืม
แต่ว่าช่วงนี้จริงๆโดยส่วนตัวคิดว่าไม่ไม่น่าจะหนักกว่าที่ผ่านมาแล้วเพียงแต่ว่าอ่าเดี๋ยวฝนมันจะไล่จากข้างบนลงมาแล้วเราต้องมาลุ้นภาคกลางกันสักนิดนึงแต่ก็โดยส่วนตัวอีกเหมือนกันที่ไม่ไม่ไม่ได้เป็นห่วงมากแต่ว่าพื้นที่ที่เซนซิทีฟหรือริมตลิ่งหรือว่าได้รับอิทธิพลจากน้ำทะเลอะไรเงี้ยเขาก็จะได้รับอิทธิพลแบบนั้นค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะอา
โดยรวมคือการบริหารจัดการน้ำ ณ ขณะนี้ก็ยังคงเป็นไปตามแผน เพียงแต่ว่าแค่รอดูว่าฝนมันจะมาเติมตรงไหนมากใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ค่ะคือการบริหารจัดการน้ำมันไม่น่าห่วงแต่ที่เป็นห่วงแล้วก็มีปัญหามาตลอดก็คือการแจ้งเตือนกันมากกว่า
อืม
คือรอบนี้น้ำมันไม่ได้ คือมันมันมาเร็วไม่ว่าอะไรเดียวพฤติกรรมมันเปลี่ยนเนาะ
ค่ะ
พฤติกรรมเปลี่ยน
มันยากที่จะคาดการณ์เพราะว่ามันไม่เหมือนเดิม
ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะ
ค่ะแต่ว่าที่เรามีปัญหากันจริงๆก็คือการเฝ้าระวังและการแจ้งเตือนเพราะว่าอย่างที่บอกว่าพอน้ำมันมาเร็วมันมากองแล้วมันก็ไหลมาเร็วมันก็ไหลมาแรงเนี่ยมัน
ค่ะ
ค่ะ
อืม
มันการแจ้งของเชียงใหม่นี่ยังดีว่ามีนักวิชาการหลายท่านไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ชูโชคหรืออาจารย์ภาสกรหรืออาจารย์หลายๆท่านที่ที่จับตาดูแล้วก็มีแบบจำลองอยู่พอจะให้ข้อมูลกันทัน
ค่ะ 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 ค่ะ
ค่ะ
เชียงใหม่เนี่ยยังถือว่าทันด้วยเครือข่ายนักวิชาการแต่ว่าที่เชียงรายเนี่ยซึ่งหนักมาก่อนเนาะ
ค่ะ
อันนั้นอ่ะการการการเฝ้าระวังและการแจ้งเตือนมีปัญหาจริงๆและยิ่งมันมาเป็นโคลนด้วยอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ในเรื่องของการแจ้งเตือนหรือเฝ้าระวังโคลนไหลไอ้พวกมัดโปรอะเราไม่มีกลไกที่จะเตือนได้อะมันก็เลยความ
ค่ะ
อืม
เสียหายมันก็เลยรุนแรงมาก
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ เอาละค่ะ ขอบพระคุณอาจารย์สิตางมากนะคะ
ขอบพระคุณค่ะ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์สิตางพิไลล่า
ค่ะ
ค่ะ อาจารย์ประจำภาควิชาวิศวกรรมทรัพยากรน้ำมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ
ค่ะ ค่ะ